ช่วง Cool Battle วันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันถึง2 สมาร์ทวอชที่จับตลาด high-end แล้วก็เป็นกระแสในตอนนี้ ตัวหนึ่งก็คือ Apple Watch ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Samsung Gear S2 นั่นเองค่ะ หรือว่านี่จะคือศึกครั้งใหม่บนข้อมือ ไปหาคำตอบกันในช่วง Cool Battle ค่ะ ช่วง Cool Battle ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ถ้าจะพูดไปเนี่ยก็ควรจะดูถึงเรื่องของหน้าตากันก่อนนะคะ
นี่ไงนี่ไงหน้าตา
หน้าตาดูดีเชีย
Smart Watch ไง
ว
Apple Watch ไม่เอาดิ ไม่สนใจ เราไม่สนใจคน เราดูนาฬิกา Smart Watch เท่านั้น
อ๋ อ โอเคค่ะ
นี่นี่นี่
อันนี้คือ
Apple Watch
Gear 2 นะคะ
Samsung Gear 2 Samsung Gear S2
Gear S2 นะคะ ซึ่งจริงๆเก่งว่าตัวเนี้ยดีไซน์มันดูดี ดูสิ กลมเชียว หลายๆคนเคยใส่นาฬิกามาจะรู้สึกว่าดีไซน์ที่เป็นแบบทรงโค้งๆมนๆขอบกลมเนี่ยหน้าปัดกลมๆเนี่ยมันเหมาะกว่า มันเข้ากับรูปมือได้มากกว่า แล้วมันก็เนี่ยไซส์อย่างเงี้ยผู้หญิงใส่ก็ดูไม่น่าเกลียด
ไม่ ถ้าคุณจะมองแบบนั้นเนี่ย จริง ๆ นาฬิกาที่ขายในปัจจุบันก็มีทั้งแบบหน้าปัดกลม
ค่ะ
แล้วก็หน้าปัดสี่เหลี่ยม ไม่เห็นเรื่องเป็นเรื่องแปลกตรงไหนเลย แล้วคุณจะบอกว่าหน้าจอคุณมีขนาดเดียวถูกไหม
แต่ ใช่
แต่ Apple Watch มันมี2ขนาด
มันมีขนาดเดียวแต่มันตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยนะคะ
ยังไงอะยังไงอะ
ผู้หญิงข้อมือเล็กก็ใส่ได้ ผู้ชายใส่ก็ดูดีนะ
เอานี่มันก็มีหน้าปัดเล็กหน้าปัดใหญ่ผู้ชายผู้หญิงแยกกันเลย แล้วก็มีสายให้เลือกเปลี่ยนด้วยนะ
มีสายให้เลือกเปลี่ยนเหมือนกัน
มีสายสปอร์ต มีสาย leather สายคลาสสิก โอ้ทุกอย่าง
มีสายไซส์ S สายไซส์ L ด้วย
แต่คุณไม่มีสายแบบนี้แน่นอน สายหรู Hermes
พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้พี่พาร์ทคืออันเนี้ยเขาเพิ่งเปิดตัวมาของ Apple Watch เนี่ยเปิดตัวมานานแล้ว เขาก็มีดีลกับค่ายอื่นๆ ตอนแรกที่เปิดตัวมาเลยก็ยังไม่มีเหมือนกัน ก็ต้องใช้เวลากันต่อไป อาจจะมีที่แพงกว่า Hermes ก็ได้นะคะ จะว่าไปเรื่องของหน้าตาเนี่ยก็เป็นสเปคของแต่ละคนนะคะ อาจจะชอบไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบหน้าเหลี่ยม
ไม่ต้องสะบัดผมไม่ได้แบบ นาฬิกาก็นาฬิกา
ๆอ๋อ
เขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้โฟกัสที่น้อง
นาฬิกาบางคนอาจจะชอบหน้าตาทรงเหลี่ยมๆ บางคนอาจจะชอบทรงกลมๆนะคะ อันนี้แล้วแต่เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนสีอันนี้แล้วแต่ความชอบ
อืม
มาฟาดกันที่เรื่องของฟีเจอร์การใช้งานดีกว่า สิ่งหนึ่งที่น้องภูมิใจมากคือ
มีอะไร
bezel เป็นขอบตรงนี้ค่ะ ขอบด้านข้างสามารถเลื่อนได้หมุนได้ เคยใช้นาฬิการุ่นที่แบบว่าหน้าปัดเลื่อนหมุนได้ปะ
ก็โอ้นานแล้วนะ
เอ้ยนั่นไม่มันมีมาอย่างต่อเนื่อง
เก่ามากเลย
มันไม่ใช่ความเก่าค่ะ มันคือความคลาสสิก และความคลาสสิกนั้นส่งต่อมาที่นี่แล้ว คุณสามารถบิดได้ แล้วบิดไม่ใช่บิดธรรมดา ไม่ใช่แค่แบบ เอ้ยเพลินๆ ไม่มีอะไรทำนะ
หมุนตั้งเวลาไงสมัยก่อนเขาหมุนตั้งเวลาอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้มีฟีเจอร์ล้ำกว่านั้น อย่างสมมติเราฟังเพลง เอ้ย เสียงเพลงเบาไปอ่ะ หมุนนี้อ่ะ เลือกเพิ่ม volume เพลงก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรเงี้ย คือบางทีหน้าจอสมาร์ทวอทช์ก็เล็กกันเนอะ บางคนก็นิ้วใหญ่แตะลงไปทีก็พลาดไปจิ้มโดนนู่นโดนนี่ ใช้หมุนหมุนเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวเลือกเป็นตัวเลื่อนดีที่สุด เพราะว่ามันไม่เหมาะกับการที่เราจะโอ๊ยมานั่ง touch อะไรหน้าจอเล็กๆขนาดเนี้ย เก่งว่าเป็นวิธีการใหม่ของการ กดเลือกอะไรสักอย่างบนสมาร์ทวอทช์เลยนะ แล้วมันซูมภาพก็ได้พี่พัฒน์เนี่ย ซูมแผนที่ก็ได้ เห็นไหม ง่ายมากเลยอะ
โอ้ยถ้าเรื่องหมุนหมุนซูมซูมเนี่ย Apple Watch ก็มีอยู่แล้วนะครับไอตัว Digital Crown หรือแม่มะยมเนี่ยก็หมุนแบบนี้ฟึบฟึบซูมเข้าซูมออกถูกไหม
มันไม่ถนัดมั้งพี
โอ้โหตอนแรกที่คิดว่ามันจะไม่ถนัดเพราะว่าคนเราคิดว่าต้องเข้าไปจับแบบนี้หมุนหรือเปล่าเอาจริงๆแล้วไม่ใช่แค่แตะลงไปแล้วก็ถูได้แล้วเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยแค่นี้ก็ถูได้แล้วคุณสามารถจะซูมเข้าซูมออกระหว่างแอปใช่ไหมหมุนหาแอปตัวอื่นแล้วก็ใช้ตัว
่ อืม
Digital Crown เป็นตัวซูมเข้าไปก็ได้ ง่ายๆมากๆแล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่แบบเอาไว้ใช้คุยกับคนที่ใช้ Apple Watch ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์อย่าง Sketch
อืม
ที่คุณสามารถจะส่งข้อความอะไรที่ก็ได้ที่คุณเขียนลงไปด้วยลายนิ้วมือ
อืม
ถูกไหมคุณแค่เลือก contact
ค่ะ
เพื่อนคนที่สนิทที่คุณมีชื่ออยู่ในนี้
ค่ะ
แล้วก็มี Apple Watch ด้วยเนี่ย คือ Apple Watch มันจะเช็คให้ดูได้ว่าเพื่อนคุณมี Apple Watch หรือเปล่า
ก็คือเฉพาะคนที่มี Apple Watch กับมี Apple Watch เท่านั้น
ถูกพอเช็คเจอแล้วมันก็จะส่งข้อความได้คุณจะเขียนลากเป็นตัวอักษรเป็นตัวหัวใจเป็นอะไรก็ส่งมาให้เพื่อนได้
เดี๋ยวนะพี่คือเราก็มีไลน์มีวิธีการติดต่อสื่อสารเยอะแยะทำไมเราต้องมานั่งวาดรูปหากันด้วยอะ
เอาอันนี้ใกล้สุดสะดวกสุดอยู่บนข้อมือคุณไม่ต้องหยิบมือถือออกมาง่ายมาก
แล้วพื้นที่หน้าจอแค่นี้ค่ะมันจะวาดอะไรได้เยอะหรือมันจะเขียนเป็นคำอะไรได้เยอะแยะหรือเปล่า
พวกอาจจะว่าเป็นอาจจะมีสัญลักษณ์ใช้ communicate กันแบบใช้ติดต่อกันแบบว่าอ่ะตัว L คือไปกินข้าวกัน lunch อะไรแบบนี้
โอ้โห
อะไรอย่างนี้
นี่ต้องคิดระบบภาษาใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้งานกับสมาร์ทวอทช์
นอนหนูอาจจะไปดูหนัง
อ๋อเหรอ
ถูกไหมเขียนนอนหนูไปอ๋อเพราะดูหนังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
หรือบางคนอาจจะมีลักษณะที่ว่าทำคล้ายกับรหัสมอร์สก็ได้ เรียกว่า digital touch คุณก็เคาะตึ๊ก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 ไป
ค่ะ
แล้วก็ส่งให้เพื่อน
แล้วเพื่อนจะรู้เหรอว่าไอ้ตึกซ้ายตึกขวาตึกสามทีมันแปลว่าอะไรก็ต้องไปกันนั่งกำหนดกันอีก
อาจจะรู้กันอยู่แล้วไงคือแรกๆอาจจะไม่รู้หรอกแต่ว่าสักพักหนึ่งก็จะมีการกำหนดโค้ด ว่าเคาะหนึ่งทีแปลว่ากลับบ้านได้แล้ว เคาะสองทีครั้งที่สองแล้วนะ เคาะรัวๆ
ขอสามที
ไม่กลับมึงหัวแตก
<laughs> ไม่พี่พัฒน์แต่มันหมายความว่าเราก็ต้องไปนั่งกำหนดความหมายกับเพื่อนอีกสิว่าตกลงไอ้วาดรูปแบบนี้แปลว่าอันนี้นะส่งอักษรแบบนี้คืออันนี้แตะแบบนี้คืออันนั้นยุ่งยากมากเลยอะ
ไม่ลำบากซับซ้อนเลยมันก็คือเป็นกิมมิคเล่นๆสบายๆสวยๆเท่ๆเป็นฟีเจอร์หรูๆ cool ๆของเขา
น้องว่ามันไม่ work แค่นั้นแหละจบแต่น้องว่าสิ่งที่ work กว่าคือเจ้า Gear S2 เนี่ยนะคะมันมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ใส่ใจยุคของ Internet of Things Internet of Things ก็คือยุคที่ทุกอย่างอุปกรณ์ต่างๆจะสามารถคุยกันได้อำนวยความสะดวกสบายให้เราได้โดยที่เราไม่ต้องสั่งงานมันทุกอย่างอัตโนมัติ อันนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกอนาคตอันใกล้แล้วในเจ้าตัวนี้เขาก็มีใส่มาไว้ให้นะคะสามารถ connect กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านได้ connect กับรถก็ได้ง่ายสุดๆเวลาขับรถเนี่ยจะมารับส่งรับสายไม่ดีจะดูข้อมูลอะไรก็แบบเอ้ยไม่ดีเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุ connect แบบเนี้ยสุดๆแล้วค่ะเป็นเทรนด์ที่ตอบโจทย์มากจริง
พูดอย่างเงี้ยจริง Apple Watch เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับก็จะเป็นข้อแตกต่างของ Smart Watch สมัยนี้ ที่หลายยี่ห้อไม่มีแอปมาให้ใช้
อืม
ก็จะเป็นการ sync ข้อมูลการเชื่อมต่ออะไรกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่า Apple Watch เนี่ยมีแอปออกมาเลยแยกออกมาต่างหาก ถ้าคุณโหลดแอปบางตัวบน iPhone อย่างเช่น พวกนกแอร์
อืม
หรือว่าแอปวงในอย่างนี้นะครับ ถ้าแอปพวกนั้นมีการพัฒนาแอปบน Apple Watch มาให้ด้วย
อืม
ก็จะทำการ sync เอาแอปตัวนั้นเป็นเวอร์ชัน Apple Watch มาใช้บนให้คุณใช้บนนาฬิกาได้
อ
คุณก็สามารถจะเข้าไปดูข้อมูล
ืม
อย่างเช่นนกแอร์ก็จะมีเรื่องของเข้าไปดูตั๋ว
ค่ะ
เช็คอินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมวงในก็จะมีข้อมูลเรื่องร้านอาหารโผล่มาในข้อมือของเรา ง่ายสะดวก
แต่จริงๆแอปพลิเคชันเนี่ยเจ้าตัวนี้เขาก็มีให้ดาวน์โหลดเพิ่มเหมือนกันนะคะก็สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้แต่อย่างที่บอกว่าระบบปฏิบัติการ Tizen เนี่ยเขาก็จะมีแอปที่ของเขาที่เขาพัฒนามาเองเพราะฉะนั้นก็ต้องลองไปเลือกดูนะคะว่าแอปพลิเคชันจะถูกใจมากน้อยแค่ไหนแต่อีกหนึ่งอย่างที่เก่งว่า work ก็คือ S Voice เป็นผู้ช่วยสั่งงานได้ด้วยเสียงสวยๆให้ทำอะไรก็ได้ค่ะจะสั่งงานให้ช่วยเปิดหา contact หน่อยซิโทรหาเพื่อนให้หน่อยหรือว่าจะช่วยค้นตารางนัดปฏิทินนัดหมายต่างๆก็ทำได้โดยแค่ใช้เสียงเท่านั้นไม่ต้องเอามือไปจิ้มไปปัดอะไรเลยง่ายมาก
โอ้โหฝั่ง Apple นี่ก็โอเคเลย เพราะว่าคุณรู้จัก Siri ดีอยู่แล้วใช่ไหม Siri ก็ทำงานได้บน Apple Watch เหมือนกันครับ คุณแค่พูดคุยกับ Siri สั่งงาน ถ้าคุณใช้เป็นภาษาอังกฤษก็สั่งภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็สั่งภาษาไทยได้แล้วตอนนี้สบาย
จะบอกว่าตอบโจทย์มากกว่างั้น
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นมาดูเรื่องแบตเตอรี่ดีกว่าค่ะแบตเตอรี่ของเราตอบโจทย์กว่าแน่นอนเพราะอยู่ได้นานถึง 2-3 วันเลยทีเดียวต่อการชาร์จครั้งหนึ่ง เห็นไหมดูเวลาได้ครบจบเกิน 24 ชั่วโมงค่ะอันนี้แหละค่ะตอบโจทย์ความเป็นนาฬิกามากที่สุดแล้ว
Apple Watch ก็ใช้งานได้ 1 วันเต็มๆเลยนะครับ
1 วันที่ไหนล่ะคะ10 กว่าชั่วโมงก็มีมันแล้วแต่การใช้งาน
จริงๆก็ประมาณ 1 วันอยู่แล้ว
10 กว่าชั่วโมงเอาจริง ดูเวลาได้ไม่ถึงเที่ยงคืนอะ
ก็เอาไปชาร์จที่หัวเตียงก็ได้ไง
หมดวันก่อน
แล้วก็ตั้งเป็นนาฬิกา desk clock ได้นะครับ ตอนคืนก็เป็นนาฬิกาไฟออกมา เหมือนกับมีนาฬิกาหัวนอนไม่ต้องซื้อนาฬิกาเพิ่ม ใช้ Apple Watch วางบน docking ชาร์จแล้วก็เรียบร้อยได้นาฬิกาบนหัวเตียงมาแล้วสบาย
ทุกคนเขามีนาฬิกาหัวเตียงอยู่แล้วนะคะมันไม่ใช่คุณสมบัติของนาฬิกาสมาร์ทวอชที่ใส่ข้อมือหรือเปล่าที่แบตจะหมดภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงเนี่ยเป็นสมาร์ทวอชได้ยังไง มาดูสรุปกันดีกว่าค่ะยังไงเก่งก็ว่าเจ้าตัวนี้ Samsung Gear S2 เนี่ยยังตอบโจทย์นะคะเพราะว่าทำมาในรูปลักษณ์ที่สวยงามตอบโจทย์ตลาดพรีเมียมที่สำคัญเขายังใส่ใจรายละเอียดของเทคโนโลยีที่กำลังจะมาในอนาคตอย่างเรื่องของ Internet of Things รูปร่างสวยแล้วมี choice ให้เลือกเยอะแล้วการใช้งานก็ลื่นไหลดีแถมที่สำคัญราคาถูกกว่าเห็นๆเริ่มต้นที่ 9,900 เท่านั้นเองนะคะ
ทางด้านของ Apple นะครับก็มี Apple Watch นี่แหละเป็น wearable device ตัวแรกของค่ายนะครับแล้วก็มีการแบ่งตลาดอย่างแน่ชัดว่าผู้หญิงผู้ชายคนละไซส์กัน แล้วก็มีเรื่องของสายการ customization เนี่ยเป็นอันดับต้นๆ คือมีสายให้เลือกใช้งานหลากหลายเหมาะกับหลายสไตล์หลายแฟชั่นนะครับส่วนเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ เรื่องของอายุการใช้งานเนี่ยเนื่องจากเป็นรุ่นแรกก็จะมีเรื่องของการพัฒนาอยู่ อาจจะมีการอัปเดตในรุ่นต่อๆไปก็ได้ แต่ถามว่าตอนนี้ Smart Watch ตัวไหนเหมาะกับ Apple iPhone ที่สุดก็ต้องเป็น Apple Watch นะครับ
ครบรสนะคะสำหรับรายการ The Battle ในวันนี้ น่าเสียดายหมดเวลาแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ สามารถติดตามเราได้ใหม่ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ทางช่อง Nation TV ระหว่างสัปดาห์ถ้าเกิดคิดถึงกันแล้วก็สามารถเข้าไปติดตามได้หลากหลายช่องทางบนโลกโซเชียล รวมถึงหน้าเว็บไซต์ droidsans.com ด้วย วันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ